ช่วงนี้ก็จะเห็นข่าวอยู่พอสมควรนะครับว่าสภาพอากาศในเขตกรุงเทพหรือว่าในเขตภาคเหนือนะครับคุณภาพอากาศของพื้นที่บ้านเราก็จะเลวร้ายติดอันดับโลกมีคุณภาพอากาศที่แย่ลงมากในช่วงตามฤดูตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงช่วงเดือนเมษายนก็จะมีการเผาในพื้นที่เกษตรหรือไฟป่า สวัสดีครับผมนายแพทย์มานพ พิทักษ์ภากรศูนย์ศิริราชจีโนมิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ PM สองจุดห้า หรือว่าเป็นตัวย่อนะครับมาจากคำเต็มคือคำว่า particulate matter นะครับ สองจุดห้า นะครับจริงๆ สองจุดห้า ก็เป็นตัวเลขที่บอกขนาดนะครับของอนุภาคนี้จริงๆก็คืออนุภาคขนาดเล็กมากๆขนาดแค่ สองจุดห้า ไมครอนนะครับอันนี้เล็กมากนะครับเล็กกว่าเส้นผมเราอีกนะครับ ต้นเหตุหรือสาเหตุอันดับหนึ่งของที่มาของฝุ่นขนาดเล็กอันนี้ครับเกิดจากการเผาไหม้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้จากเครื่องยนต์ต่างๆนะครับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถบรรทุกรถยนต์นั่งส่วนบุคคลอีกอันนึงก็คือจากการเผาไหม้อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับภาคเกษตรนะครับหรือว่าการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับปัญหา PM สองจุดห้า ของบ้านเราเนี่ยครับมันเป็นปัญหาพิเศษอยู่พอสมควรแล้วก็มีลักษณะที่เราคงจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับก็คือมีลักษณะการหนาแน่นหรือว่ามีคุณภาพอากาศที่แย่ลงมากในช่วงตามฤดูนะครับเช่นหน้าหนาวนะครับในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับสภาพอากาศก็จะนิ่งนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงของต้นปีเนี่ยก็อาจจะมีการเผาในพื้นที่เกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นาหรือว่าพื้นที่อ้อยก็ทำให้คุณภาพอากาศในช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงต่อในต้นปีของเขตภาคกลางเนี่ยก็จะแย่ลงนะครับส่วนของภาคเหนือเองนะครับก็คงเป็นปัญหาในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงช่วงเดือนเมษายนนะครับก็จะมีการเผาในพื้นที่เกษตรหรือไฟป่านะครับเช่นไร่ข้าวโพดนะครับหรือว่าการหาของป่าก็ทำให้เกิดไฟป่าลุกลามได้มากขึ้นก็ทำให้คุณภาพอากาศนั้นแย่ลงช่วงนี้ก็เลยจะเห็นข่าวอยู่พอสมควรนะครับว่าสภาพอากาศในเขตที่ประสบภัยนะคุณภาพอากาศของพื้นที่บ้านเราก็จะเลวร้ายติดอันดับโลกส่วนการวัดคุณภาพอากาศเนี่ยครับนอกจากการวัดระดับของ PM สองจุดห้า ในแต่ละพื้นที่แล้วเนี่ยครับก็จะมีค่าที่เราเรียกว่าดัชนีคุณภาพอากาศนะครับหรือ เอ คิว ไอ นะครับ Air Quality Index นะครับอันนี้ก็จะใช้การติดตามคุณภาพอากาศที่ประชาชนสามารถที่จะเฝ้าระวังแล้วก็สามารถที่จะแนะนำหรือว่ามีการปฏิบัติตัวนะเป็นไปตามมาตรการหรือว่าค่าคุณภาพอากาศที่มีรายงานได้ครับ เนื่องจากฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยครับที่ทุกคนรู้กันดีแล้วก็มีความสำคัญเนี่ยเป็นเพราะว่าขนาดที่มันเล็กมากๆเนี่ยครับขนาดที่เล็กขนาดนี้ครับร่างกายแล้วก็กลไกการดักจับในระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยไม่สามารถจะดักจับฝุ่นขนาดเล็กนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหายใจที่อากาศที่มีฝุ่น PM สองจุดห้า เข้าไปนะครับฝุ่นนี้ก็จะมุ่งเข้าสู่เนื้อปอดโดยตรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ แทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญผลกระทบของ PM สองจุดห้า เนี่ยก็เกิดกับร่างกายเนี่ยหลายส่วนแล้วก็ทั้งระยะสั้นระยะยาวในระยะใกล้ๆก่อนนะครับก็คือทางเดินหายใจทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอาการระคายเคืองนะครับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับทางเดินหายใจก็ทำให้อาการกำเริบขึ้นมาได้นะครับเช่นหอบหืดหรือว่าโรคทางเดินหายใจเรื้อรังผลระยะที่ห่างออกไปนะครับเนื่องจากฝุ่นเนี่ยสามารถที่จะแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ลอยไปทั่วร่างกายได้เราปัจจุบันเราทราบว่าผลจาก PM สองจุดห้า เองเนี่ยครับยังก่อให้เกิดปัญหาในหลอดเลือดได้ด้วยนะครับทำให้เกิดการอักเสบเล็กๆนะครับกระจายทั่วไปนะครับแต่ว่าอวัยวะที่มีความสำคัญก็จะหนีไม่พ้นอวัยวะที่มีหลอดเลือดเล็กๆได้แก่หลอดเลือดสมองนะครับหรือว่าหลอดเลือดหัวใจเป็นต้นนะครับเพราะนั้นระยะสั้นก็ทำให้เกิดการกำเริบของคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่เดิมนะครับเช่นคนที่มีปัญหาหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยอาการจะกำเริบขึ้นมาได้ส่วนผลระยะยาวของ PM สองจุดห้า นะครับที่สำคัญที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องมะเร็งนะครับโดยเฉพาะมะเร็งปอดนะครับเรารู้ว่า PM สองจุดห้า คนที่ได้สัมผัสหรือหายใจเอาอากาศที่มีปริมาณ PM สองจุดห้า สูงนะครับในระยะอุบัติการของมะเร็งปอดนั้นสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ